เหมียวเหมียวน้องเหมียวเหมียว พี่กุลแก้ว พี่กุลแก้วกับ บุญเรือง บุญเรืองกับพี่ลิขิตพี่ลิขิตใจดีพาน้องๆเล่นนะพี่ลิขิต พี่ลิขิตใจดีพาน้องๆเล่นหยอกล้อเล่นกันจุ๊บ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  ครับเล่นกันเนาะ วันนี้หลวงปู่กลับบิณฑบาตมามีเหมียวก็เอามารอรับกัน ตามปกติ ศรีสุดาศรีสุดา ไพโรจน์ครับไพโรจน์ไพโรจน์เอ้ย น้องอะไรเอ่ยคุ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 ยเข้าห้องน้ำน้องอะไรคะ ขวัญใจค่ะใช่หรือเปล่า ปู่จำผิดไหม ขวัญใจหรือขวัญตาขวัญตาค่ะขวัญตา น้องทองเล็กค่ะน้องทองเล็กก็เข้าห้องน้ำเหมือนกัน น้องทองเล็กเข้าห้องน้ำเหมือนกันค่ะ น้องอะไรเอ่ย น้องประกายเพชรค่ะประกายเพชรทำอะไรคะประกายเพชร ขวัญตา ศรีสุดา ศรีสุดาค่ะ แม่จำปี แม่จำปีค่ะแม่จำปีมาพาน้องๆลูกๆหลานๆเล่นกันเนาะ ตอนนี้ไม่มีใครเกเรละ รักสามัคคีกันดีหมดละอยู่ด้วยกันเนาะ อยู่ด้วยกันอย่างดีมีความสุขไม่มีใครเกเรแล้ว อยู่ร่วมกันเนาะ จำปีดูแลไก่ด้วยนะคะไพโรจน์ดูแลด้วยนะคะไพโรจน์ ไพโรจน์ก็เข้ากับเพื่อนๆได้แล้ว ดีขึ้นแล้วค่ะ ดูแลน้องไก่ด้วยนะคะ เอาเหมียวเหมียวเอาเหมียวเหมียวครับ ครับวันนี้อากาศเย็นอากาศหนาว ก็มีเหมียวเหมียวออกมาเล่นกัน พึ่งแดดพึ่งลม ตามภาษาเหมียวเหมียว อาจจะไม่ได้เห็นทุกเหมียวก็ไม่เป็นไรเนาะแต่เหมียวพวกนี้เขาก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความสามัคคี อย่างดีมีความสุขร่วมกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดู เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะหลวงปู่มีภารกิจจะต้อง รีบ ให้อาหารแมวแล้วก็จะต้องไป ภารกิจด้านนอก กว่าจะกลับมาก็ช่วงบ่ายโน้นนะครับ ก็ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิด